ว้าว หน้าวัดนะคะทุกคน หน้าวัดพระแก้วนะคะ เฮ้ย ดูเดินหลบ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 เดี๋ยวโดนชน
หลบซ้ายมือก่อน
หนูต้องเดินแล้วหลบซ้ายหลบขวาไปเลย
หลบซ้ายมือก่อนลูก
อ่ะมา จะขึ้นรถเลยเหรอ ป๊าป๊าสุดที่รัก ต้องเอารถมานะคะ เพราะว่าอะไร นี่เดินไม่ไหวนะ มันเดินไกลมาก มันเดินเยอะมากนะคะ ทุกคน เอาเร็วๆค่ะ
อารมณ์
ไม่ต้องดูการ์ตูนไปข้างในเขาไม่ให้ดู เอาแต่พัดลม เดี๋ยวเขาสแกนไม่ผ่านนะลูกอ่ะ นี่ เป็นยังไง ร้อนไหม
จิบน้ำก่อนไหม จิบก่อน
หนูขอกินขนมหน่อย
คิดถูกไหม
แม่ขอ
เต็มที่
เอามาเอาขนมมาให้